ใช้หาปลาไหล ปลาลูก ไหลตะภาพสวนล้างเก่า นี่อะไรปวก ปวกลอยฟ้า สวนล้างครับลงสวนล้าง ลงตะข่ายไปแล้วสองผืน สุสานขวด นี่มาลุ้นกันตะข่ายกับเบ็ด เสืออือเลยน้ำตะภาพ หาปลาไงน้ำไม่เปียก หาปลาไงไม่เปียกกัน เดี๋ยวถ่ายดูคนไม่ลงน้ำ <laughs> นี่หาปลาครับพี่น้องฮะ
ทุ่มยัง ทุ่มยัง
ทุ่มอะไรเรา หกโมงเป๊ะ นี่เวลาเยอะนี่ครับชัย ชิดชอบ ลง YouTube นะครับ องค์ เซียงกะริง
เนี่ยซื้อ
หาปลาหาปลาไหล
ซื้อหมูสันนอกมาเนี่ยว่าจะทำกินเนี่ย
ใส่เบ็ดแม่งเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปแวะร้าน โอทูนะครับเดี๋ยวไปชิมกาแฟกัน
เขาวันตุยก่อน